อยากจะถามว่าท่านท่านถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าอินทรีย์มันยังบ่แก่บัดนี้มันมันยังบ่ทันเป็นอุคคหนิมิตแม่นบ่คะนิมิตมันยังบ่ชัดเจนบางเทื่อก็เป็นหรือบ่เป็นนะคะแม่นบ่ข้าน้อยเว้าบ่รู้ว่าแม่นหรือบ่แม่น
อืม
ถ้าแบบนี้มันต้องพิจารณาเพ่งๆเข้าไปแม่นบ่คะ
ของเพิ่นน่ะมันยังคาโลกอยู่อาจารย์ก็บ่ได้ให้เหลือให้หลายดอก
อืม
มันคาโลกอยู่ไปมันก็ไปบ่ได้ดอกเฮาก็เลยบ่ได้ให้หลายดอกเพิ่นได้แค่นั้นก็ดีแล้วอืมอุคคหนิมิตของเพิ่นก็มีอยู่แต่ปฏิภาคนิมิตมันมันเกิดบางครั้งปฏิภาคนิมิตที่เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะปฏิภาคนิมิตนี่ก็เรียกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของของรูปแต่ปรากฏเห็นโครงกระดูกซื่อๆแต่บ่เห็นความเปลี่ยนแปลงของโครงกระดูกมันก็เป็นเพียงแค่อุคคหนิมิตอุคคหนิมิตมันเป็นเพียงแค่ฌานถ้าปฏิภาคนิมิตการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นวิปัสสนามันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรียกวิปัสสนาจะเกิดจ้องมากก็เห็นแต่ภาพนิ่งๆอยู่เห็นกระดูกกับกระดูกอยู่หั่นในสุดกระดูกกลายเป็นแปรสภาพกลายเป็นกระดูกใสแล้วไปเห็นนิมิตแนวอื่นบัดมันเลยบ่เกิดสภาวะของจิตที่มันเข้าสู่วิปัสสนามันละความยึดมั่นถือมั่นบ่ได้บ่เบื่อหน่ายมันกลายเป็นอัศจรรย์ไปเห็นนิมิตเห็นบางทีเห็นนรกเห็นสวรรค์ไปรู้ว่าจิตไปรู้แนวอื่นนี่พวกนี้มันหลงเหรอได้ป่ะนี่มันจะไปสู่ความหลงอืมติดไปเพลิดเพลินเพราะว่าภาวนานี่จุดหลักมันก็คือเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเด้บ่แม่นเพื่อให้ไปเห็นนิมิตพวกนั้นเพื่อไปเห็นนรกเห็นสวรรค์เพิ่นบ่ได้บ่ได้ว่าบ่ได้ให้ไปมุ่งไปใส่สู่พวกนั้นแต่ว่าภาวนามันอาจจะเห็นได้แต่เห็นแล้วอย่าไปติดว่าเจ้าของเก่งนะอืมพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เห็นแบบนั้นมากคือกันหลายชาติอืมแต่ว่าเพิ่นบ่เห็นธรรมชาติของไตรลักษณ์นะบ่เห็นปฏิจจสมุปบาทบ่เห็นอริยสัจสี่เห็นทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์อืมทุกข์ก็คือเห็นกายนี่แหละเห็นร่างกายเป็นของบ่เที่ยงเลยคือเห็นทุกข์นั่นขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์นั่นเด้เห็นขันธ์ทั้งห้ามันบ่เที่ยงมันก็กลายเป็นมรรคขึ้นมา มรรคก็คือหนทางที่ไปละกิเลสละความถือมั่นไม่เห็นความบ่เที่ยงมันจะละความถือมั่นได้สมาธิมันมันพอสมควรดูโยมมันทำสมาธิมาโดนแล้วตอนนี้มันติดอารมณ์ปฐมฌานไอ้ทุติยฌานเป็นมากกว่าอารมณ์สงบมันจะมีปีติสุขแทรกอยู่ตลอดอืม ปีติสุขใส่ไปตลอด ถ้าอินทรีย์อ่อนน่ะ วิธีสังเกต อินทรีย์อ่อนนิวรณ์หาจะครอบงำได้ นั่งไปสักพักนึงง่วง ง่วง นี่อินทรีย์อ่อนใครจะบอก
อะไรบ่ง่วงเด้อฟังอยู่
เออ
ฟังที่หูรู้ที่ใจ
อ่าถ้าอินทรีย์สังเกตว่าคนไหนอินทรีย์อ่อนฟังเทศน์ครูบาอาจารย์น่ะซับงกง่วง แสดงว่าจิตมันบ่จดจ่อ ถ้าอินทรีย์แก่การนั่งนี่มันจะนิ่งมันจะเทียบกับธรรมบางทีธรรมบ่เป็นตาฟังจิตมันก็จะอยู่กับตัวเลย แต่บ่ง่วงจิตมันเอาตัวเองดีกว่า ฟังแล้วเนื้อหาของธรรมบ่เป็นตาฟังฟังแล้วบ่ไปดูธรรม อันนี้เป็นตาฟังหรือบ่เป็นตาฟังมันง่วงมีแต่ง่วงนี่ก็เรียกอินทรีย์อ่อน นิวรณ์หาก็คือกิเลสขั้นกลางก็ยังถือครอบงำอยู่อย่าว่ากิเลสละเอียดเด้ อันนี้ขั้นกลางที่ซื้อได้ผู้เจ้ากับกิเลสขั้นกลาง
กิเลสละเอียดเป็นจั่งใดคะ
ครอบงำกิเลสละเอียด กิเลสตัวละเอียดกับพวก ติดฌานติดสมาธิจิตสงบ
อืมพวกติดแช่จั่งซี้เนาะพวกที่เขาติดแช่มีความสุขมักจั่ง
เข้าใจบ่ อ่า เออนั่นแหละติดฌาน หรือเรียกว่ารูปฌานรูปราคะอรูปราคะอันนี้อันนี้กิเลสละเอียดรูปฌานอรูปฌานอันนี้ ราคะหมายความว่าติด คำว่าราคะ
ความกำหนัด
อ่ามันติดตัวนั้นก็เป็นกำหนัดล่ะเป็นราคะขึ้นมาล่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นราคะแบบตื้นๆแบบโลกเด้อันนั้นเขาเรียกว่ากิเลสละเอียด
เข้าใจค่ะ
อันนั้นกิเลสละเอียด เนี่ยมานะมานะก็คือ กูนี่สุดยอดแล้วคนเนี่ยฟังฟังเบิ่งฟังเทศน์โอ้ผู้นั้น ธรรมะว่าท่านเท่าไหร่พอฟังคุยกับครูบาอาจารย์ มานะเทียบว่าเฮ้าสูงกว่าเขาเขาสูงกว่าเฮ้าเนี่ยมันมีเทียบขึ้นมาแวบๆๆนี่เป็นมานะได้เนี่ยจงจับให้มันดีๆนี่กิเลสละเอียดได้เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยมันมันไม่ธรรมดา
เข้าใจค่ะ
อืม มันหัวเฮ้อๆน่ะนะไม่งั้นละ มันไปเทียบว่านี่ยังไม่ท่านเท่าใดแล้วกู
อยู่เก่งแล้วแม่นบ่
ผ่านมันเออนั่นแหละเนี่ยมันมาอ๋อมีมานะ
บ่ประมาทเขาเจ้า
มานะมันเกิด แล้วก็อุทธัจจะก็คือฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านเนี่ยก็หมายความว่า จิตมันมีแต่หมุนกับธรรมอย่างเดียวอันนี้กิเลสละเอียดเด้ หมุนกับธรรมเห็นอย่างกับพิจารณาเห็นอย่างพิจารณาในสุดจิตจิตมันกลายเป็นหมุนธรรมอย่างเดียวนอนก็บ่หลับ หมุนธรรมอย่างเดียวเนี่ยนอนบ่หลับฟุ้งซ่าน
อืม
นั่นน่ะก็เรียกว่าอุทธัจจะ
ค่ะ
กิเลสขั้นสูงน่ะ ใช่ไหมรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาใช่ไหมล่ะ นี่อุทธัจจะนี่กิเลสขั้นสูงทั้งหมดเนี่ย ที่เป็นธรรมน่ะแม่นหมด อ้าวว่าสงบมัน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 ดับธรรมยังบ่ได้ เพราะนั้นสติปัฏฐานกายเวทนาจิตธรรมนี่ตัวธรรมนี่แหละต้องตัวเงินสุดท้ายที่ต้องเอามาพิจารณาเบิ่งที่มันผุดอยู่เดียวนี่มันคือหยังนั่นคือสังขารธรรม เฮาละสังขารธรรมบ่ทันได้เฮาก็หลง เรียกว่าหลงธรรมหลงรู้หลงปัญญา ติดในตัวปัญญาแต่มันแต่มันฉลาดเด้มันมักเว้าเด้บัดนี้มักเทศเห็นคนนั้นก็อยากสอนคนนี้ก็อยากสอน นี่พวกนี้ นี่บ่สนใจหัวครูบาอาจารย์นะบางเทื่อ
ค่ะ
ฟาดสอน ตอนมันต้องผ่านตัวนี้มันเป็นน่ะมันเป็นแล้วก็มันเป็นน่ะสำคัญว่าเจ้าของสุดยอดแล้วบางเทื่อครูบาอาจารย์ถ้าบ่ลงใจอีหลีเนี่ย สอนบ่ได้เด้ สอนมันบ่ได้เด้คนประเภทแบบนี้ เนี่ยคือจังแม่ชีแก้วเนี่ยโดนหลวงตามหาบัวไล่หนีเนี่ย นะ เห็นบ่ อวดเก่ง
เถียง ก็หน่อยก็ดื้อไปคือไปอยู่ไปอยู่ที่ภูมิครูบาอาจารย์ โอ้ยแบบติดดินเลยค่ะอาจารย์
อืม
ก็ยำกันหน่อย เตะอีสะบ่คนนี้
อืม เออนั่นแหละต้องยำ
จกมาดาเบิดจากแนว
เออยำเหมือนกัน
ด่าย้อนมันมีความเป็นตัวตนอยู่เนาะ
เออนั่นแหละ พอด่าแล้ว จิตถามมันเป็นธรรมอยู่แล้วด่าขนาดไหนมันก็บ่สะเทือนไหน
มันบ่เครียดค่ะมันก็ฟังมันน้อมไปพิจารณา
อ่ามันบ่เครียดเลยมันว่ามันเป็นธรรมเด้มันเป็นธรรมเด้มันเป็นธรรมอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่มันละตัวนั้นยังบ่ทันได้
ค่ะ
อ่ามันมันบ่ทันออกไปเหนือเหนือตัวนี้ จนกระทั่งมันเลยสังเกตว่าอ้าว อืมมันได้สังเกต นอนก็บ่ค่อยหลับธรรมะก็หลาย พุทธขึ้นมา อ้าวแล้วมันเริ่มทุกข์บัดนี้เริ่มทุกข์ทุกข์เพราะขันธ์บ่บ่ได้หลับบ่ได้นอน มันเห็นอ้าวใส่ว่ามีความสุข มันนี่ก็ต้องไปเทียบเบิ่ง ตัวกิเลสชั้นสูง ตัวนี้มันก็สังขารตัวหนึ่งมันออกมาจากตัวผู้รู้แล้ว ตัวผู้รู้ ผู้รู้ที่จิต ที่เพิ่นบอกว่า อ่าจิตนี้มันไม่รู้อะไรเลยไม่รู้พอสิให้จะบ่รู้จิตก็คือผู้รู้เนาะ แต่มันบ่ทันได้เห็นตัวจิตแท้
ยกที่แล้วว่า
เฮาบ่ทันได้ จะไปให้ สูงกว่าหันก็บ่ มันก็ไปบ่ได้ดอก เขาค่าอยู่ข้างในก็ให้เขาอยู่ตรงนั้นละ ผู้รู้กับวิญญาณรับรู้มันคนละตัวเนาะวิญญาณนั้นเป็นขันธ์ผู้รู้เป็นจิต ผู้รู้ก็รู้ในตัววิญญาณ แต่ว่าตัวนี้มันละเอียด มันละเอียดสูง จนเลยสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้มันเป็นอาการของจิตกับเอื้อมซื่อๆอายตนะกระทบปั๊บ กระทบตาไปเห็นหูได้ยิน นะมันจะเกิดธรรมผุดขึ้น แต่ว่าถึงสภาวะสักแต่ว่ารู้นี่จะบ่มีธรรมผุดขึ้นได้เพราะว่าสติมันทันตัวตัวปัญญาตัวนี้แล้วมันดับตัวนี้ได้แล้ว กระทบปุ๊บ รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆแต่ก่อนกระทบปุ๊บปัญญาผมรู้โอ้ยมันบ่เที่ยงดอกอันนี้ก็บ่เที่ยงอันนั้นก็บ่เที่ยงมันเป็นมันเป็นธรรม เป็นธรรมธรรมตัวนี้เรียกว่าอุทธัจจะ
ค่ะ
อ่าเรียกอุทธัจจะ แต่ว่าตอนที่เราเข้าดำเนินน่ะเราต้องอาศัยตัวนี้ แต่เพื่อไทยเพื่อจะละตัวตัวนี้ก็ต้องให้สังหายรู้ว่านี่มันคืออุทธัจจะ นั่นมันจึงจะละตัวนี้ได้แล้วมันนี่อ๋อนี่อุทธัจจะมันมาสงบแท้สงบแท้ขึ้นในนิพพานแปลว่าดับแท้ มันบ่ทันดับนี่มันยัง ผุดอยู่นี่
อืม ยังหมุนอยู่
อ่ามันยังหมุนอยู่เด้ ละเอียดเด้ตัวนี้เบิ่งยาก แต่ว่าบ่มีครูบาอาจารย์ที่ลงใจอีหลีเนี่ย มันสอกันเด้ สอกันสอก็สอเป็นธรรมนี่ละถูกต้องถูกต้องตามมันว่าหมดนั่นล่ะแม่นแม่นแม่นแต่ ครูบาอาจารย์ก็แม่นบ่แม่นว่าบ่แม่นจังไดก็ถือ แต่มันบ่ถือป่ะนี่เฮาบ่ถือหม้องไหนบ่ถือก็บ่คือ
ข้อยก็งงว่าเจ้าของเนาะ
เออนั่นแหละเห็นว่ามัน แต่มันบ่ถือเพราะหยัง บ่ถือเพราะมันหลงตัวนั้น มันบ่ได้หลงนะว่าเป็นปัญญานะเห็นบ่
ค่ะ
อ่ะ วันนี้มันก็ไปเทียบถ้ำปริยัติปริยัติบอกว่า เมื่อละอวิชชาคือความโง่เนี่ยมันเป็นวิชาพระเจ้าก็ว่าเป็นวิชานี่ก็วิชามันก็ถูกแล้วนี่นี่ เห็นบ่มันยืนยันว่าตัวมันมีมันเป็นได้มันเป็นมีเป็นเป็นโดยไม่รู้ไม่รู้ตัว
มันมีความมีตัวตนอยู่
อ่า
ยังมีมานะอยู่
เออมีมานะอยู่
ค่ะ
นะอุทธัจจะก็แทรกอยู่ในนั้นมันบ่เห็นเลยมันมันละเอียดเลย นี่ถ้ามันถ้ามาละเอียด เขาเรียกกิเลสละเอียดว่างั้นเนาะ แต่เบิ่งบ่ออกว่าเป็นกิเลสละเอียดต้องอาศัยครูบาอาจารย์เนี่ย อาการแบบนี้แหละเรียกว่ากิเลสละเอียด โอ้เข้าใจแล้วเมื่อเข้าใจแล้วเริ่มค้นหาต้นตอที่มาของฐานตัวนี้ มันพุดมาจากไสไป เมื่อเกิดอายตนะกระทบอย่างกระทบปุ๊บมันพุดปุ๊บสังเกตดูเหมือนมันมีมันมีตอมนอออกมาแน่นอนมันจะมีจุดออก อืมไม่มีจุดออกหาจุดออกให้มันพอเพื่อจะไปดับจุดในจุดนี้มันออกมา พอเราเมื่อที่จุดนี้มันออกแบบนั้น ตัวมหาสติจะเกิดแล้วบัดนี้แต่ก่อนสตินี่สตินี่รู้ท่านเนี่ยก็คือไปรู้ตามมันวิ่งวิ่งตามมันน่ะมันตัวมหาสตินี่จะจะเหนือขึ้นมาอีกเหนือตัวนี้อีกรู้เท่าท่านตัวนี้อีกบัดนี้ อาการตัวนี้เริ่มรู้เท่าท่านนี่ที่มหาสติเริ่มเกิดแล้ว แต่พอรู้เท่าท่านตัวนี้เพิ่นไปตามมันเป็นธรรมนะสอนนู่นสอนนี่ นี่ มันฉลาดกิเลส นั่นแหละมันเข้าใกล้อวิชชาละแต่ว่าหลงอวิชชาได้
ค่ะ
นั่นเรียกหลงอวิชชา
อีกเรื่องหนึ่งเขาว่าหาอาจารย์บอกถึงว่า หูสักแต่ว่ารู้แต่ว่าเมื่อไปกระทบปุ๊บมันกระเพื่อมก็หูหูหูแค่หมายถึง ผ่านไปแล้วเนาะ หมายถึงรูปที่ผ่านแล้ว
อ่าผ่านตัวนี้ไปแล้ว อ่าผ่านตัวนี้ไปแล้วไปไปเหลือไปเขาจะสัตตวลู ตัวสัตตวลูนี่ก็จะไม่หลงสัตตวลูได้บัด อ่า ตัวสัตตวลูนี่กัน อ่า มันจะอยู่เหนือสัตตวลูคือสภาวะของจิตตัวนี้มัน มันสัตตวลูหมายความว่ามันป้องกันสติมหาสตินี่ไปรู้มันว่าถ้ามันจะอ่านนี่มหาสติจะรู้เท่าทันมันมันก็เลยแค่เออ เออเออเออ บัดแท้ตัวเออนี่คือมันมันป้องตัวมันเองมันปัด มันบ่บ่บ่พยายามบ่บ่พิจารณาเพราะว่ากลัวกลัวมหาสติมหาปัญญาตรวจสอบมันเห็น มันเลยปัด ปัดป้อง สภาวะนี่เป็นสภาวะปัดป้องตัวมันเอง อวิชชาปกป้องตัวเองละบัดนี้ สักแต่ว่ารู้นี่คืออวิชชาปกป้องตัวเอง ถ้าเบิ่งบ่ออกบ่เห็นบ่เห็นเลย
บัดนี้ขอการ
มันปัดพยายามปัดอยู่น่ะ
มันเคยมีสภาวะที่ว่ามันกระเพื่อมเองแล้วมันมันกระดับกระเพื่อมเองมันกระดับ กระเพื่อมอยู่ดีๆมันก็เพื่อมขึ้นมามันกระดับมันมันกระดับก็เลยก็เลยไปถามครูบาอาจารย์ ถามเพิ่น ว่ามันมันมันขึ้นมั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 นก็ คือจังมันร่วมเป็นเองมันนะคะ
อืม
ร่วมบืบลงไปมันจังจะเศร้าบัดนี้มันจะก็แห้งก็เทื่อคอย
อืม
บัดนี้พอแต่ขน่อยไปถามเพิ่นขน่อยก็เลยมันก็เลยอ๋อเองอ๋อมันเป็นอนิจจังมันว่า
เออเป็นอนิจจังเออเออสภาวะนั้นเป็นอนิจจังมัน
มันก็อ๋อนั่นนะคะมันอ๋อไฟใจของมันนะคะ ค่ะ
มันอ๋อเป็นอนิจจังสภาวะนั้นมันเข้าใจว่าอ๋อเป็นอนิจจังมันจะสภาวะนั้นจะหายไปแต่ว่านั้นมีเหตุอีกมันก็เกิดอีกคือเก่า
มันก็หายไป ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก็เกิดดับเกิดดับคือเก่า บัดนี้มันจะสังเกตเบิ่งว่าเอ๊ะมันมีผู้หนึ่งมาค่อยค่อยจ้องเบิ่งจ้องเบิ่งสภาวะนี้
ค่ะ
นะค่อยปกค่อยปกปกป้องมันอยู่มีสภาวะปกป้องจริงๆอ่ะตัวนั้นบ่แม่นตัวแท้เนี่ยตัวแท้คือผู้รู้
ค่ะ
ตัวกิเลสแท้คือตัวตัวผู้รู้นั่นแหละ
ค่ะ
ต้องย้อนไปนี่สภาวะถึงสภาวะนี้ต้องย้อนขึ้นอย่างเดียว ย้อนเบิ่งว่าผู้ใดกำลังเบิ่งสภาวะนั้นสิ่งเหล่านี้ ย้อนขึ้นตลอดเกิด สักแต่ว่ารู้ปุ๊บผู้ใดไปรู้ว่านี่คือสักแต่ว่ารู้ เพราะสักแต่ว่ารู้น่ะมันมีผู้รู้ไปรู้ในสภาวะนี้อยู่ภาวะนี้อยู่
มันยังมีตัวตัวกระทำอยู่ยังมีผู้กระทำอยู่ยังมีผู้ดูอยู่
อ่านั่นแหละ อ่ามีผู้รู้อยู่
มันจะมีผู้ดูกับผู้ถูกดู
เออนั่นแหละ
มีสิ่งถูกดูกับผู้ถูก
อ่าต้องย้อนมาเบิ่งพระบูเบิ่งมา
เข้าใจ
เกิดสภาพอะไรอย่างปุ๊บเกิดเจ็บขึ้นมาเบิ่งย้อนมาเบิ่งตัวนี้ ถ้ามาเกิดพุทธขึ้นก็มาเบิ่งผู้นี้มาเบิ่งผู้นี้อย่างเดียว เบิ่งดนเขาดนเขาเดี๋ยวสภาวะของ ก็เหมือนกับ ดนเขาดนเขาเดี๋ยวมันมันจะเห็นเป็นสภาวะของตัวนี้แท้ เห็นผู้รู้แท้
เห็นความเป็นแต่ละความเป็นอนัตตา
อืมเห็นตัวผู้รู้แท้ เห็นตัวผู้รู้แท้กัน ต้องละผู้รู้ตัวนั้น
ค่ะ
ไปละผู้รู้ตัวนั้น ถ้าละผู้รู้ผู้รู้ตัวนั้นได้ คือสภาวะหลังอื่นมันเห็นแต่เป็นไตรลักษณ์เหมือนอยู่แล้วแต่เหลือตัวตัวมันบ่ท่านเป็นไตรลักษณ์มัน
ค่ะ
มันเอาผู้รู้มันเป็นผู้ฉลาด ตัวผู้รู้นั่นก็เป็นไตรลักษณ์ด้วยกัน ก็เนี่ยนี่เขาเอาจิตละจิต
จิตละจิต ค่ะ
เนี่ยมันจะเข้าถึงจิตตัวแท้จิตดั้งเดิมจิตแท้ จิตเดิมแท้นี่แหละก็คือตัวกิเลสแท้ ถ้าจิตคำว่าจิตเดิมแท้ไปรู้จิตเดิมแท้แล้ว อ่าถ้าไม่ละจิตเดิมแท้จิตเดิมแท้นั่นก็คือตัวอวิชชา ถ้าเอาจิตเดิมแท้นี่ถ้ามันเป็นนิพพาน สัตว์ทั้งหลายจะไม่เกิดเลย เพราะว่ามันเป็นจิตเดิมแท้มาแต่เดิมมันถ้าเป็นนิพพานอยู่แล้วในตัวมันจะมาเกิดได้ยังไงพระเจ้าว่านิพพานคือการไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย แสดงว่าจิตเดิมแท้นี่แหละคือตัวต้นตอ ปัญหาก็ต้องไปละจิตตัวนั้นให้ได้
ค่ะ
แต่ต้องไปเห็นมันด้วยนะ
ค่ะ
ต้องไปเห็นมันนะต้อง ยอดหาผู้รู้ตลอด
ขอขอโอกาสค่ะขอโอกาสกราบเรียน คือสภาวะตรงตรงที่อาจารย์กำลังบอกถึงขน่อยเป็น มันเคยเคยมีสภาวะอยู่นะคะ ตอนขึ้นผู้ไม่ห้าวมันจะนี่มันมียายหนึ่งที่เราบอกขน้อยเขาเคยบอกเราก็เลยถามว่ามีชิโนอัน เงินที่มาขอพระอาจารย์นั่นแสนนึงว่าไปเฮ็ดหยังคือแปลว่าเว้าบ่เว้าบ่ดีนะคะขน้อยก็บ่ได้ขอเนาะหลวงพ่อเพิ่นเอาให้
อืม
วันนี้ขน้อยก็เลยไปนั่งพิจารณาว่า ย้อน ระลึกไปถึงยายนั่นว่าโอ้ผู้ที่เราเว้าเราก็บ่แม่นคนเราเป็น เราก็บ่แม่นหยังมันก็บ่ได้เป็นหยังอะนะบัดนี้จิตมันก็เลยออกออกมาเองว่า
อืม
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เรานะคะ แต่ว่ามันยังบ่ทันนี่มันยังบ่มันยังคาอยู่มันยังอลออลออยู่มื้อนั้น
อืม อืม
บัดนี้ตัวตัวมันสิมีตัวหนึ่งที่มันอยู่ในจิตนะคะ
อืม
มันลอยเด่นอยู่คือเป็นแท่งขาวๆนี่ล่ะความรู้สึกนะคะ
อืม
เห็นอยู่หั่น แต่ว่าขน้อยก็บ่ทันได้ย้อนกลับไปเบิ่งมัน
อืม
จากหลังนั้นมาสามมื้อ ขน้อยก็ไปไปนั่งอยู่อยู่ในป่าก็ไปพิจารณา พิจารณาธรรมชาตินี่ล่ะว่ามันเป็นธรรมชาติเป็นอนิอนัตตาคิดแล้วคิดไม่ไปกันนะคะ
อืม
บัดนี้ บัดนี้ในความรู้สึกตอนนั้น เขาหน่อยเป็นวิชีเขาหน่อยมีความรู้สึกว่า เขาเป็นหยังแต่บ่ภูมิใจในความเป็นวิชีมันรู้สึกว่ามันต่อยต่ำมันมันหมกหมอบไปนะคะในความรู้สึกเจ้าของนะคะ
อืม
แบบบ่ภูมิใจนะบ่มีความภาคภูมิหยังเลยเป็นแค่ สิ่งสิ่งหนึ่งนะคะความรู้สึกเป็นต้อยต่ำนี่จ้ะล่ะก็เลยพิจารณาบัดนี้ก็เลยย้อนไปหาหาคำคำสอนของครูบาอาจารย์เพิ่นเคยบอกว่าถ้าถ้าผู้ที่ละมานะได้นี่มันต้อง
อืม
ถ้าพูดถึงว่าต่ำต่อยต่ำต่ำต่อยนี่มันสิแทงเข้าไปในใจระหว่างสิ
อืม
ในขณะที่ขน้อยพิจารณามองไปในในในป่า ความคิดกันย้อนเข้าไปตรงนี้ มันก็เลยเข้าไปเบิ่งตรงตรงตรงที่ว่ามันเป็นที่ว่ามันเป็นแท่งลอยอยู่นะคะ
อืม
มันก็เลยพวกเข้าไปหันมันก็เลยออกมาจากจิตว่า ไม่มีอะไรเป็นอะไร
อืม
บ่มีแต่ก็ว่าหยัง แม่นไม่ไม่ไม่บ่มีหยังเป็นหยังนะคะมันวางสิ
อืม
นะคะ นะ ก็เป็นสภาวะสุดท้ายที่เกิดขึ้น
อืม
อยู่หันน้ำตาก็พังลงมาเลย
อืม
หายขึ้นนะอาจารย์
อืม
ค่ะ
เออก็ธรรมดามันก็มันก็ถูกต้องแล้วถ้าจิตมันตัดสินลงไปว่าบ่มีหยังเป็นหยังมันก็เป็นมันก็เป็นธรรมอีกก็อีกระดับหนึ่ง
อันนี้มันถือทางอยู่บ่
อ่าถูกทางมันก็ถูกก็
ค่ะ
แต่ว่าก็ ต่อไปก็สังสำรวจทางอายตนะนี่แหละ ถ้ามึงว่าบ่หยังบ่เป็นหยังตามสภาวะตัวนั้น หลังจากนั้นมา ถ้ามีเหตุกระทบขึ้นมายังมีเครื่องอยู่บ่ยังมี มีดีใจมีเสียใจว่าตะอายตนะมี นี่ เขาก็ต้องจับมันอีก แสดงว่าอันนี้เรามันเป็นระดับหนึ่งมันต้องมีระดับสูงขึ้นไปอีกแสดงว่าต้องมีแก้มีตัวแก้ต่อไปอีก เพราะมันยังอุเบกขาบ่แท้
ตอนนี้ได้ไหนคะต่อไปก็หมายถึงสิสิเบิ่งต้องเบิ่งทางยาตั้งหูเบิ่ง
อ่าก็ต้อง อ่าถ้าภาษาว่าว่ามึงตัดสินใจว่าบ่มีหยังเป็นหยังบ่มีหยังเป็นหยังแท้ๆอ่าโอเคร่างกายบ่มีหยังเป็นหยังบ่มีเฮาเลยแม่นบ่ มันตัดสินใจแบบนั้น
ค่ะมันว่าเอง
อ่าเวทนาบ่แม่นเฮาแม่นบ่
ค่ะ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นเฮานางทับทุกเบิ่งบัด
ค่ะ
นางจะสอดแจ้งเลยถ้ามันบอกว่าบ่แม่นเฮาอีหลีมันก็สบายนะถ้ามันบ่สบายแสดงว่า มันยังมีแนวค่าอยู่มันต้องมีเดิน ระดับนั้นระดับอีกระดับนึงแต่ว่าต้องเอามันต้องมันต้องก้าวขึ้นอีก อ่านั่งทับทุกข์เลย
ค่ะ
ถ้ามันบอกว่าบ่แม่นเฮาอีหลีเวลาทุกข์เกิดมันเอามึงบ่แม่นเฮามึงคือวุ่นวาย
ค่ะ
นี่แม่นบ่
ค่ะ
เนี่ยพนเวสนานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่เป็นตัววัด ความปล่อยวางได้แท้จริง
ค่ะ
เพราะนั้นตัวนี้ถิ่มบ่ได้ครูบาอาจารย์คนนึง หลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวเพิ่นถิ่มบ่ได้เนี่ยเขาตัวเวทนานี่ตัวทับทุกข์ครูบาอาจารย์นี่องค์ไหนจะว่าเก่งๆบ่ได้ไปนั่งทับทุกข์บ่ได้ มันเข้าใจอยู่เรื่องละว่างแต่มันละว่างบ่แท้
ค่ะ
เพราะมันยัง เจอเวทนาขึ้นมานี่คือพระพุทธเจ้าเวลาก่อนนิพพานตอนนิพพานเพิ่นนอนเวทนาลุ่มเล่าเพิ่นขนาดใดเพิ่นยังสอนธรรมะได้ ถ้าเป็นเฮาเนี่ยเจ็บขนาดนั้นมันกะมันสอนธรรมะได้บ่ นี่แม่นบ่
ค่ะ
คือป่วยจน ทุรนทุรายขนาดนั้น ยังสภาวะคุมจิตจิตนิ่งบ่สนใจกายยังถามสุภัททะภิกษุรูปสุดท้ายยังสอนภิกษุรูปสุดท้ายได้ จะนิพพานวันนั้นแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ไหม ถ้าเป็นเรานะ ทุรนทุรายขนาดนั้นแสงแม่แสงเงียบ มันจะนั่นได้ไหมแสดงว่ามันอุเบกขาไม่จริงต้องเอาของพระพุทธเจ้ามาเทียบเลยแสดงมึงยังบ่แท้
ค่ะ
นั่นหรอ เหมือนภาษาเหมือนพระโมคคัลลานะโดนค้อนทุบจนตัวแหลกละเอียดทำไมไม่ร้องโอดร้องครวญเลย นำประสานร่างตัวเองด้วยฤทธิ์แล้วก็ไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วกลับมาก็ปล่อยให้ร่างกายสภาวะเดิมได้ นี่ถ้าเป็นเราโดนทุบกระดูกกระเดี่ยวอย่าว่ากระดูกกระเดี่ยวแต่ข้างล่างเลยลองเอาเฉพาะแขนหักนี่มัน จิตนี้มันจะ ทุรนทุรายขนาดไหน
ค่ะ
มันเข้าใจอยู่สภาวะตัวนั้นนะแสดงว่ามันเป็น มันเป็นธรรม อ่ะ มันมีสี่ระดับใช่ไหมล่ะโสดาสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ใช่ไหมล่ะแต่มันยังไม่ถึงจุดสุดจุดสูงสุด
ค่ะ
มันจะเป็นธรรมอยู่ในระดับอีกขั้นขั้นหนึ่ง
ค่ะ
อ่าส่วนมากจะเป็นสกทาคามีที่ไปเข้าใจสภาวะแบบนี้
ค่ะ
สกทาคามีจะเข้าใจแบบนี้ส่วนมาก
ค่ะ
แต่สูงสูงกว่านั้นเนี่ยสกทาคามีมันแทบจะใกล้อนาคามีนะ ใกล้นะ เพราะว่าอนาคามีมันต้อง ละระดับ อนาคามีผลเนี่ย นะต้องถึงระดับ นะสังโยชน์เบื้องสูง นะไม่ใช่ไม่ใช่ห้านะสองประการรูปราคะอรูปราคะ พระอรหันต์เนี่ยมานะอุทธัจจะอวิชชานะ สังโยชน์เบื้องสูงสามประการยังละไม่ได้ ถ้าเป็นเป็นพระอรหันต์จะละได้หมด นะอย่าลืมว่า มันไม่ใช่แค่โส โสดาปริมรรคโสดาปฏิผลนะ สกทาคามิมรรคสกทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหันตมรรคอรหันตผล อย่าลืมว่ามันไม่สุดแค่นี้นะ มรรคสี่ผลสี่นิพพานตัวหนึ่งโลกุตรกรรมมีโลกุตรธรรมมีเก้านะไม่ใช่แปดนะ
ค่ะ
อ่านิพพานก็คือความดับแท้ดับแท้ก็คือ ทุกข์นี่แหละเอามาเป็นเครื่องวัด อืม เวลาถึงถึงแม้เราจะหนีก็ตามเวลาใกล้จะตายป่วยไข้ต้องเจอแน่นอนเพราะนั้นเจอมันก่อนเลย ใช่ไหม อ่าเราจะรู้กันว่าถึงเวลาป่วยเวลาไข้วาระสุดท้ายจริงๆมึงจะปล่อยได้ได้หรือไม่ได้มันก็ต้องเอาตอนที่ยังไม่ป่วยนี่แหละ วัดกันเลยมึงจะปล่อยได้ไม่ได้ถ้าเอาตอนนี้แล้วมันยังมันสบายถึงเวลาป่วยคราวนั้นน่ะมันก็จะสบายถึงเวลาใกล้จะตายจริงๆเพราะมันต้องถึงเวลานั้นมันต้องเจอแน่นอนทุกคนต้องใช่ไหมล่ะครูบาอาจารย์ทุกองค์ป่วยไข้สงบแงบก่อนจะตายทุกองค์ก็เป็นอย่างนั้นแต่มึงจะหนีมึงหนียังไงก็ไม่พ้นหรอกถึงเวลาจริงๆเป็นยังไงทีนี้ถ้ามึงไม่ชกแค่ตอนนี้เมื่อถึงขึ้นเวทีจริงเนี่ยเสร็จนะ ใช่ไหม นั่น
เด็กน้อยสิไปซบ
นั่น มันต้องอย่างนั้นดิ นักชกนักสู้เข้าใจไหม
ค่ะ